รับนะคะ นี่ให้พี่น้องฝากพิจารณานะคะว่า เดี๋ยวเปิดไปเปิดโหวตทาง YouTube ก่อนไปเปิดโหวตเบิ่งเสียงพี่น้องคอมเมนต์มาก่อนว่า รับหรือบ่รับดีน้อนะคะ
น้องไอซ์กำลังออดิชั่นนะครับผมแบบสดๆเรียวๆ
ก็ได้ฟังสุมเสียงถือว่าก็เป็นเสียงสดๆเนาะพี่น้องเนาะบ่ทันได้ลองซาวหยังถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะของหลังจากที่น้องเรียนจบเนาะก็เป็นประสบการณ์ที่จะขึ้นวงใหญ่วงหมอลำนะคะก็สิมาสู่มาอดมาฝึกฝนนะคะอยู่นี่เอาเว้าขอกำลังใจพี่น้องเบิ่งเด้อเพิ่นสิพิจารณาว่าจั่งใด
เลยนะครับ
ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจเลยครับผม เด็กน้อยครับ ตื่นเต้นฝากพี่น้องแหน่เด้อครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแหน่เนาะครับพี่น้อง ยังบ่ทันได้กินครับก็ฝากพี่น้องช่วยเชียร์ช่วยดันแหน่เด้อ
มาหาประสบการณ์
มาหาประสบการณ์ใหม่ใหม่ครับ
ไอซ์นะคะ สูงเท่าใดเกาะ
สูงร้อยแปดสิบเอ็ดครับ
สูงมากเลยนะ
แปดสิบ
ส่ำกันอยู่
ส่ำเจ้าบ่
ได้ต่อโชคสองคน
บ่บ่ต่อโชค175พู้นเด้
อู้อู้อู้มาดแม่นว่าซั่นเด้
แม่นเอาชายไทยแท้เนาะ
ใช้ไทยแท้พิมพ์นิยมเด้อเอาน้องไอนะคะ พี่น้องเด้อนะคะ เอาพี่น้องพิมพ์กันคอมเมนต์กันเข้ามาเบิ่งเด้อนะคะรับหรือบ่รับนะคะ
ถ่ายคลิป
เดี๋ยวประกาศผลนะคะสิได้รู้นะคะ ว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวอีกท่านหนึ่งเดี๋ยวไทย เดี๋ยวพ่อคุยธุระแล้วนะคะให้พ่อมาพิจารณาเนาะตอนนี้แม่กำลังว่า อ่าห้าสิบห้าสิบอยู่รอพ่อมาอีกห้าสิบห้าสิบมันค่อยจังจะเป็นร้อยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจด้วยนะคะ น้องไอซ์ชื่อไอซ์อย่างเกาะชื่อมิตอ
ชื่อเล่นชื่อไอซ์
ชื่อจริง
จิตติพัฒน์จิตติพัฒน์ครับ
จิตติพัฒน์
ไอซ์ กิตติพัฒน์
ไอซ์จิตติพัฒน์
กิตกิตกิตหรือจิต
จิตจิต
จิต
อ๋อไอ
กิตติพัฒน์
ไอไอจิตติพัฒน์เด้อพี่น้องเด้อนะคะผ่านบ่ผ่านเป็นตารับบ่รับเด้อนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้
พี่น้องข่อยก็ว่ารับคือเก่าหั่นล่ะ
คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดี
พี่น้องก็เห็นผู้ใดมารับรับรับเปิดคือเก่าหั่นล่ะ เนาะพี่น้อง
คุยกันว่าเห็นหยังก่อน
แล้วคุยโทรศัพท์หรือคุยสคริปต์เพลงหรือเปล่า
เหลือใครบ้าง จะได้พูดเที่เดียวเตะหอดใจแล้วเนาะเตะ
นี่นะครับน้องไอซ์ก็ออดิชั่นกับแม่พรไปแล้วเหลืออีกด่านนะครับ
ตกใจ
เหลืออีกด่าน
หิวข้าวบ่ล่ะเด็กๆ
เอานี่ออก
ตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย
ตื่นเต้น
น้องของน้องไพลินก็สิ
ขาสั่น
นี่ไอ
ได้ใส่ชุดหาไปแม่มื้อนั้นได้ใส่ชุดบ่ลูก
มือสั่นเบิดพี่น้อง
ชิลๆบ่ต้องตื่นเต้น
บ่เคยมาจักเที่ยพี่น้อง
เดี๋ยวมื้อแลงสิได้ test เสียงพู้นแหล้ว
อีหล่าคือบ่ลอง
ออกไมค์ออกไลฟ์สดเดะห่าลางเทื่อ
ลองใส่ดูเราจะได้รู้ว่าใส่แล้วมันเป็นยังไง
ฝากพี่น้องแหน่เด้อ
ชุดอันร้องเพลงเพิ่นน่ะเพิ่นเอา
นี่เอาฝากพี่น้องนำ
ฝาก
ทายมาแม่เลยบ่รู้ว่า
พี่น้อง FC แฟนคลับพี่โลโก้แหน่เด้
ยามใส่เข้า
อืม
อช่วยเชียร์ช่วยดันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
คิงมันสิเป็นจั่งใด ต้องใส่
เป็นกำลังใจต่อไปพี่น้อง
เป็นกำลังใจให้เด้อ
เดี๋ยว
เอาสู้สู้มั่นๆปังๆ
จะได้ ไม่จะได้พูดเรื่องของ Reference การถ่าย
นี่นะครับ ศิลปินเราก็มาแล้ว ยังไม่ครบนะครับ อ้าว
เอามาถ่ายใกล้แต่สู้
เออก็ว่าอยู่มัน
มาแล้วแม่
ได้สองส่วนแต่ว่าได้
สวัสดีครับ
แรงกินปนเห็ดไข่
เก่งแรงแล้วแรงเลยกับป่นเห็ดไข่กับอันอัน
เออ กับเห็ดตลก
กับก้อยเห็ดตะโหล
พอได้คือเนาะ
ฮะ
ตัวว่าวะ
บ่ออร่าจั่งใด
เออคนนี้อย่างอะสวยวันสวยคืน
เออน่ะ เออ
ลาแฟนจ้าแฟน
โม สวยก็เก่าอีหลีได้บ่ได้ยอง
แสนดีใจ น้องมากล้น
สิมีแนวเฮ็ดให้ออร่าอยู่นั่นล่ะเนาะ
บ่สวยจั่งใด
ต่อโชคลำอันให้ฟังแหน่
อุ๊ย ไม่สวยยังไงถ้าเราอะไรให้ฟังจะว้าวเลย
ลำเพลินให้ฟังแหน่
เออ
นั่นนะ
ต่อโชคลำเพลินให้ฟังแหน่
ลำใส
ก็เลยสินั่งได้บ่เนี่ย
ลำเลย
มีคนหา มีคนถามพี่น้องกันถาม
เบาเบาแหม เออ เอากลอนใหม่ใหม่นี่
แกก่อนโทรมาเมื่อไหร่ก็บ่ได้คุยกัน
ละวงการเพลงทุกมื้อนี้
ถ้าเด็ไผเว้าจำนี้แล้วสิไปคุยให้เว้าผู้เดียว
ต้องเต็มที
เจ้าเพิ่นอ้างวั
อิหยังเกาะ
่
วเพิ่นว่าวัวอ้วนเพิ่นอ้างวัว
ละวงการเพลงทุกมื้อนี้
แล้ววงการเพลงทุกมื้อนี้
ทุกมื้อนี้
ทุกมื้อนี้
เออ ต้องเต็มที่เนาะแข่งขัน
มีใครยังไม่ได้นั่นปะ น้องแสบมาแม่เอนี่
ต้องเต็มที่เนาะแข่งขัน
มีไผบ่ทันได้ได้ลำซอยบ่หมายถึงว่าอั่นบ่ทันได้อั่น
การประชัน
บ่ทันได้หยังก็
บทก่อนต้องแน่นอนทำนองเยี่ยม
ได้ไก่ลำซอยบ่
การประชัน
เอามาให้แม่รำก่อนก็ได้นะ
แม่นบ่ การประชันบทกลอน
ตัวตัว
ต้องแน่นำทางนำ อิหยังเกาะ
ต้องแน่นอนทำนองเยี่ยม
ต้องแน่นอนทำนองเยี่ยม
ใส่สีลายสี่เหลี่ยมเวทีต้องยิ่งใหญ่
เก็บไปนะคะพี่อุ้มคะไปก๊อปปี้
ใส่สีลายสี่เหลี่ยม
น้องเนยมา
เวทีต้องยิ่งใหญ่ เต๊ะ
ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่
เออ ลำทางยานบ่ได้ต้องดวลเต้ยดอกม่วนมัน
ลำทางงาน
บ่ได้
บ่ได้
ไปเรียน
ต้องดวลเต้ยดอกม่วน
ต้องด่วนเต้ยดอกม่วนหยัน
มัน
มัน ม่วนมัน
อืม
ดอกม่วนมัน
เอาละลำแม่ล่ะ
บ่รอด
ดอดได้แล้วเนาะ เป็นคนลำเป็นเด้เห็นบ่ว่านำก็ว่านำได้อยู่
บ่ ติ
อืม ไม่ยากก็ ก็ทุกอย่างมันอยู่ที่การฝึกฝนของเรา เพราะว่าบอกง่ายว่าพี่โลโก้น่ะมีต้นทุนอยู่แล้ว
แม่น
มีพรสวรรค์เยอะอยู่แล้วในตัว
ไม่ใช่ เป็น เป็นคนที่ ที่อยากเป็นแหม ก็เลยเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนสะล้อแหมต่อโซ่ สะล้ออยากเว้าอยากเฮ็ดนี่แหม
ดีแล้วดีแล้ว
คันหม้องนี้บ่คือก็เปลี่ยนหม้องใหม่จั่งซี้แหม
อืม
เป็นคนแบบ
แม่น
จริง ๆ ไม่ได้เก่งนะ แล้วก็ประสบการณ์ก็ไม่มี แต่ว่าเป็นคนแบบสิเป็นคนดื้อแหม
จริงจริงพรสวรรค์เยอะ
เอ้า เป็นคนดื้อแล้วก็อยาก อยากเว้าจั่งซี้แหม เอ้า อยากเฮ็ดจั่งซี้แหม
อืม
เป็นหยังสิว่าบ่ได้จั่งซี้แหม
แม่น
นั่นล่ะ เขาเอิ้นว่าพรสวรรค์บ่
พรสวรรค์ ใช่ เขาเรียกว่าพรสวรรค์ บางคน <coughs> พรสวรรค์น้อย แต่ว่าสู้
อืม
เขาเอิ้นว่าหยัง ขยันฝึกฝนเนี่ย ก็ได้ดีก็เยอะนะ
อืม อืม
อา นะ เพราะฉะนั้นน่ะคนที่มีพรสวรรค์อยู่แล้วในตัวอยู่แล้วนี่ เราได้เปรียบเขาแล้วเดะ
อืม
เรา เราอย่าขี้ร้ายกว่าคนที่เขาพรสวรรค์ต่ำแต่เขาแบบพยายาม
อืม
อ่า เขาบอกว่าเก่งไม่กลัวแต่กลัวคนขยัน นี่จำไว้เลย
แม่นอยู่
อ่า
มักฟังเนาะ มักฟัง มักจำ แล้วก็แบบ
ใช่
เว้าเล่นเว้าหัวไปก็ได้เดะ ทำท่า
สำคัญที่ สำคัญที่สุดคือการฟัง
แม่น
ฟัง อ่า นักร้องศิลปินต้นฉบับเพิ่น คือจั่งเราสิร้องกลอนนี่ ต้นฉบับเพิ่นว่าจั่งใดน้อ อ่า ลูกเอื้อน
แม่นต้องฟังต้นฉบับ
เออมันลงจั่งใด ไปจั่งใด จั่งซี้นะครับ
อืม
ประมาณนั้น แต่สุด เราก็มาปรับเอาเป็นของเรานี่
นี่พี่น้องมาแล้ว อ้าว พระเอกบอมมาแล้วก็ไปถ่ายพระเอกบอมก่อน โอ๊ะ
ไป ไปถ่าย
พี่น้องมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วพี่น้องเบิ่งดู เอ้ย
สวัสดีครับ
เจ้ามาฮอดแต่โดนแล้วติข้อยคือบ่เห็นเจ้า
มาฮอดว่างหั้น
อ้าวบ่
ทำไมกล้องโลโก้สวยจัง
อ้าวเหรอ
เออสวยมาก สวย
เหรอ บ่แม่นเขาบ่แม่นเพิ่นงามบ่ หันมาหาเราคือเก่าอยู่
กินข้าวไป
บ่ข้อยท่ากินพร้อมเจ้าเดะนี่
ฮะ
ท่ากินพร้อมเจ้า
มากินได้สองคำก็ลงมานี่
ข้อยอยากกินข้าวนำเจ้าแหม ข้อยเห็นหน้าเจ้าแล้วข้อยกินข้าวแซ่บแหมพระเอกบอม
ติ เออเออ จั่ง อั่น ประชุมแล้วจะไปกินข้าวนำเราเนาะ
เออ โอเค รอบที่ รอบที่เท่าใด
เออ รอบที่สามครับ เราจะต้องเตรียมตัวไว้ตลอดเวลา
รอบที่สาม บ่บ่บ่ถ่ายดอกพระเอกอาถ่ายดู๋แล้ว นางเอกอุ้ม เอ้า ให้แหม ดำมืดเข้ามืดเข้าหัน
นั่นเจ้าสิว่าเอื้อยข้อยแหลกติ
บ่แม่น กล้องไม่ไม่มันย้อนแสง
พี่น้องคะ ถ้าหลังจากที่น้องลงคลิปนี้ไปบ่เห็นน้องลงคลิปอีก พี่น้องบ่ต้องแปลกใจเลยเนาะ
แสดงว่าพัก
อืม แสดงว่ามันน่าจะโดน
สวยนี่เห็นไหมกล้องสวยเนาะว่าบ่
เออ
แม่นครับ
อืม
พี่น้องคะอย่าลืมกดไลก์กดแชร์นะคะ ช่องทางของน้องโลโก้นะคะ
จริงๆ คนสวยน่ะอยู่มุมไหนก็สวย
จ้ะ หยุด
จริงๆ คนสวยอยู่มุมไหน
แกล้ง หยุด โลโก้ชอบแกล้งเพื่อนนะทุกคน
ไม่ได้แกเอาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกกำลังใจ